พาณิชย์มอบตรา Thai SELECT การันตีคุณภาพให้สุดยอด 207 ร้านอาหารไทยรสเลิศ เพิ่มความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว พลิกฟื้นเศรษฐกิจผ่าโควิด-19 กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นำโดยนายวิรศักดิ์ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานพิธีมอบตราสัญลักษณ์ Thai SELECT แก่ผู้ประกอบการร้านอาหารกว่า 207 ร้าน เป็นปีที่ 3 หวังสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภค ยกระดับมาตรฐานคุณภาพร้านอาหารไทยให้มีคุณภาพ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย ล่าสุดมีร้าน Thai SELECT เกือบ 1,000 ร้านทั่วประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยและทั่วโลกต่างต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ธุรกิจร้านอาหารของไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ดังนั้นกระทรวงพาณิชย์จึงได้เร่งผลักดันธุรกิจร้านอาหารให้รีบปรับตัว ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคมั่นใจในคุณภาพ และพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย ซึ่งทางร้านอาหารที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thai SELECT จะเป็นจุดขายสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว และเพิ่มรายได้ให้กับร้านอาหารในสถานการณ์เช่นนี้ อีกทั้งร้านอาหาร Thai SELECT จะได้รับการการันตีว่าเป็นร้านอาหารที่มีดีทั้งรสชาติกลมกล่อม สะอาด บรรยากาศดี ถือเป็นเสน่ห์ปลายจวักในเอกลักษณ์ของอาหารไทย ที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติยอมรับอีกด้วย
ปัจจุบันนี้มีตรา Thai SELECT เนี่ยประมาณ 987 ร้านค้า ผมคิดว่าทั้ง 987 ร้านค้าเนี่ยก็จะผลักดันให้เขารู้ว่าอาหารไทยเนี่ยมีรสชาติและมีเอกลักษณ์ที่ดี ที่จะผลักดันให้หลังจากโควิดเนี่ยนะครับจะได้แนะนำให้คนไทยได้รับทานอาหารไทย แล้วก็ให้เขารู้ว่าอาหาร Thai SELECT เนี่ยปลอดภัยและมีคุณภาพครับ นี้ไปนะครับหลังจากโควิด-19 ไปเนี่ยผมคิดว่าร้านอาหารไทยที่ผ่านมา คิดว่าได้ผลกระทบมากพอสมควร แต่ก็ยังดีกว่านะครับ จะเป็นท่องเที่ยวหรือทั่วโลก หรือจะเป็นธุรกิจตัวอื่น ผมคิดว่าน่าจะมีผลกระทบมากกว่าร้านอาหาร อันนี้ผมก็คิดว่าในอนาคตหลังจากโควิดเนี่ยเราก็ต้องมานะครับทบทวนกันใหม่ว่าเราทำไงถึงจะค้าขายทางออนไลน์หรือออฟไลน์ให้มันดีกว่านี้ เพราะการบริโภคทุกคนก็ต้องบริโภคในที่ให้เราระมัดระวัง เพราะในอนาคตตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับภูมิคุ้มกันหรือวัคซีนที่จะมา ยับยั้งโควิด -19 เราแน่นอนครับร้านอาหารธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยในทั่วโลกก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าอาหารไทยเนี่ยมีรสชาติที่ไปได้ทั้งทั่วโลกถึง 200 กว่าประเทศ และหลังจากโควิดเนี่ยครับในประเทศไทยผมคิดว่าก็ชาวโลกก็รู้อยู่นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยที่การคุมสถานการณ์โควิดได้อันดับ 2 ของโลกเราก็เอาจากวิกฤตเนี่ยมาเป็นโอกาสประชาสัมพันธ์เลยว่ามาเที่ยวประเทศไทยนะครับปลอดภัยโควิด -19 ในอนาคตผมคิดว่าเราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ Thai SELECT มีจุดตรงท้ายว่าพรีเมียมด้วยครับปีนี้ผู้ประกอบการนะครับมีการส่งมาคัดเลือกทั้งหมด500 กว่าร้านค้าก็ได้ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 207 ร้านค้าและผมคิดว่าทั้ง 207 ร้านค้าเนี่ยถ้าหากว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปรับให้เป็นร้านค้าทั้ง200 ร้านค้าเนี่ยมีประชุมกันหาจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นพรีเมียมทั้งหมดครับในอนาคตผมคิดว่านะครับ Thai SELect เนี่ยจะต้องพัฒนาให้อย่างน้อยๆประเทศไทยเนี่ยต้องได้ระดับ 2,000 หรือประมาณ 2,000 เศษๆนั่นแหละครับผมคิดว่าถึงจะพอรับกับประเทศไทยและในอนาคตต่างชาติมาเที่ยวเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาจะได้รู้ว่าอาหารไทยรสชาติเป็นยังไงครับ